หัวใจของแฟนๆล็อกมงถูกล่อลวงไปอีกครั้ง ใครคิดได้บ้างว่าคุณย่าอุไรวรรณกับชมพู่ อารยาจะมีเรื่องราวการพบปะครั้งแรกที่น่าตื่นเต้นและน่าประทับใจขนาดนี้ แต่นี่คือจุดที่ทำให้คนรู้สึกประหลาดใจ เพราะเรื่องราวนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากน็อตวิศรุตเลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาด ว่าทำไมคุณย่าอุไรวรรณถึงต้องเป็นคนที่เริ่มทำความรู้จักกับลูกสะใภ้ก่อนใคร มาเปิดโลกใหม่กันเถอะ ในรายการ3 แซ่บที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 คุณยายหนิงคุณแม่ของชมพู่ อารยา และคุณย่าอุไรวรรณคุณแม่ของน็อตวิศรุตได้มาเป็นแขกรับเชิญ และเล่าเรื่องราวที่อบอุ่นใจเกี่ยวกับครอบครัวของพวกเขา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องราวการพบปะครั้งแรกของชมพู่กับคุณย่าอุไรวรรณที่น่าประทับใจอย่างมาก คุณย่าอุไรวรรณเล่าถึงครั้งที่เธอพบกับชมพู่ครั้งแรก อย่างบังเอิญกลางพารากอน ในขณะที่น็อตยังไม่ได้พาชมพู่ไปเปิดตัวแนะนำกับคุณแม่เลยแต่คุณย่าก็ตะโกนทักชมพู่ก่อน ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ชมพู่รู้สึกประทับใจมาก เพราะเธอไม่คิดว่าคุณย่าจะทักทายเธอก่อนที่น็อตจะได้พาเธอไปเปิดตัว ชมพู่ก็เล่าเรื่องราวในวันนั้นต่อเองว่า วันนั้นหนูไปเดินกับเพื่อน แล้วแม่ไปไหนมาก็ไม่รู้ แล้วแม่ก็ตะโกนเรียกหนูชมพู่ แล้วหนูก็หันไปแม่น็อต ทำท่าทางเลียนแบบคุณย่าอุไรวรรณชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง ไม่เคยเจอกันเลยเป็นการเปิดตัวที่แกรนด์มากเราก็อ๋อแม่สวัสดีค่ะ ตอนนั้นเราแฮงเอาท์กันเพื่อนแล้วก็ไปนั่งกินด้วยกันเลยวันแรกที่เจอกันแกแนะนำตัวเลย เนี่ยแม่น็อตชิวใส่กันเลย แต่ว่าตอนนั้นผู้ชายก็ยังไม่ได้พาเข้าบ้านยังไม่ได้ไปเปิดตัวกับพ่อแม่ แม่ก็คือทางลัดเลย สิ่งที่น่าสนใจคือคุณยายหนิงยังเล่าถึงครั้งที่คุณย่าอุไรวรรณบุกไปส่องลูกสะใภ้ถึงบ้านด้วยว่า เราไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย เขาไปที่บ้านชมพู่ตอนนั้นคุณพ่อยังไม่เสียคุณย่าก็ไปที่บ้านเลยขับรถซื้อของมาคุณแม่โทรมาว่าจะเข้ามา ซึ่งพ่อชมปกติเป็นคนพูดมากนะแต่วันนั้นแกงงเลย เพราะเขายังไม่เคยเจอลูกเขยเลยไม่เคยเจอคุณน็อตเลยแต่ว่าคุณย่ามาแล้ว คุณย่าอุไรวรรณเราก็เห็นว่าเขาดูแลสามีดีมาก และเมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่าคุณย่าคุณยายถูกชะตาเลยไหมเจอกันครั้งแรกคุณยายหนิงก็บอกว่าไม่ถูกเขาไม่ถูกหรอก เรารู้เพราะเขาไม่เข้าบ้านเลย เดินไปเดินมาเล่นเอาแฟนๆหัวเราะไปตามๆกัน สุดท้ายคุณยายหนิงยังเล่าความประทับใจต่อคุณย่าอุไรวรรณในช่วงที่คุณพ่อของชมพู่ป่วยว่า ช่วงนั้นมิสเตอร์เจมส์ป่วยอยู่โรงพยาบาลอยู่ICUทำใบพาดทั้งหมด4เส้นอยู่โรงพยาบาลนานเราเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรในประเทศไทย เราไม่มีใครเราอยู่คนเดียวแต่คุณย่ามาทุกวันมาตั้งแต่ 10 โมงเช้า3 ถึง 4 ทุ่มเขาถึงกลับระยะเวลากี่เดือนกี่วันจำไม่ได้ คุณย่าก็เล่าว่าตอนนั้นชมพู่ไปถ่ายละครต่างจังหวัดทุกวันยายหนิงก็บอกว่าขอบคุณนะคะก่อนที่ทั้งคู่จะสวมกอดกัน เรื่องราวนี้ทำให้แฟนๆที่ได้ดูรายการต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ย่าล็อกมงลูกสะใภ้เองแต่แรกเลยพร้อมบอกว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของกันและกันมากและนี่คือคำถามที่เราต้องถามตัวเองว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องราวนี้คุณเห็นว่าการที่คุณย่าอุไรวรรณเป็นคนที่เริ่มทำความรู้จักกับลูกสะใภ้ก่อนใครนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ